สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตามใจเรา Channel จะมาให้ดูต้นชะอมนะคะ กิ่งชะอมที่สั่งมาจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ เอามาลงปลูกแล้วนะคะ เออจำไม่ได้ว่าลงปลูกวันไหน แต่คิดว่าจะน่าจะสามอาทิตย์แล้วค่ะ สามอาทิตย์ เกือบสี่อาทิตย์อะค่ะ คิดว่านะคะ ลืมเขียนวันที่ไว้ แต่จำได้ว่าสั่งมาก่อนที่แม่เสียชีวิตนะคะ พอดีเนี่ยค่ะ เอาเข้ามาลงดินปลูก เห็นไหมคะ ตอนที่สั่งมาที่ลงคลิปให้ดูครั้งที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่แตกยอดขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้แตกยอดออกมาสวยมากเลยค่ะ เนี่ยดีใจมากๆเลย เราจะมีชะอมกินแล้ว ไม่ต้องซื้อ ปกติก็มีกินละค่ะ แต่ว่าต้องไปซื้อเขาค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมีไว้กินเอง ปลูกกินเองค่ะ อยู่ที่บ้าน มีทั้งหมดสามกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ติดทุกกิ่ง แต่สองกิ่งนี้ยังช้าอยู่ค่ะ ยังไม่เยอะเท่ากิ่งนั้น อันนี้ปลูกในกระถางใหญ่ค่ะ เพราะปลูกสองกิ่งรวมกันเลยค่ะ เนี่ยอีกกิ่งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่สองกิ่งอยู่ในกระถางเดียวกัน ส่วนกระถางนั้นมีกิ่งเดียว เพราะก็กิ่งจะใหญ่หน่อยค่ะ ก็เลยแยกเขาให้ปลูกกระถางเดียวค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดหรือเปล่า เขาก็มีรากมานะคะ ตอนที่ซื้อมาเขามีรากมาอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจ กลัวเขาจะเน่าก่อนที่เขาจะติดนะคะ แต่พอดีว่าเขาติดค่ะ ก็ดีใจมากๆที่เขาติด แล้วก็เออนี่ค่ะ มีอีกอย่างที่จะมาให้ดู นี่นะคะ เป็นหัวข่าค่ะ ข่าที่เอ่อเราซื้อมาจากร้านไทยนี่ค่ะ ร้านอาเซียนช็อปอะค่ะ ที่ก็แพ็คมาในถุงเป็นหัวแล้วนะคะ เราก็มาตัดแบ่งมาทำกับข้าวที่เหลือแล้วก็มาชำ อันนี้ลองว่าชำอยู่ในดินนะคะ ดินร่วนผสมทรายค่ะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มออกหน่อแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อเขา เห็นไหมคะ หน่อเขา นี่แล้วก็อีกตานึงนะคะ เนี่ยค่ะ ตาเล็กๆกำลังจะออกมาอีกหน่อหนึ่งค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นกระชายนะคะ ลองมีอยู่หัวเดียวที่ติดค่ะ แล้วก็นี่อีก นี่อีกค่ะ นี่อีกกล่องหนึ่งค่ะ ที่แช่ อันนี้แช่น้ำไว้นะคะทำสองแบบ เอ่อ อันนี้ชำในดินเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เอามาแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำไว้ แช่เดี๋ยวดูวันที่ อันนี้เขียนวันที่ไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนสามโอ้ เดือนกว่าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ที่แช่เขาไว้เห็นไหมคะ เขาเออ เขามีหน่อแทงออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย นี่ ดีใจมากๆเลย คิดว่าจะไม่ติด เห็นมีเพื่อนๆใน YouTube เขาทำนะคะ ก็เลยลองทำตามเขาค่ะ นี่ อันนี้ก็มีหน่อนะคะ เห็นไหมดูเหมือนเขาจะเน่านะคะ แต่ว่าเขาไม่เน่า เนี่ยค่ะ มีรากหน่อยนึง แล้วก็นี่ค่ะ มีหน่อ เห็นไหม หน่อเขาขึ้นมา ดีใจมากๆ ที่เราทำสำเร็จ ทีนี้ก็จะเหลือลงดินค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาจะ โตให้เราหรือเปล่านะคะ ต้องมาคอยดูตอนที่เราเอาลงดินอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ติดเห็นไหมคะ มีหน่อออกมาแล้ว มีหน่อแล้ว มีหน่อแล้วค่ะ แต่เออ มีอยู่สามสามหัวนะคะ ที่มีหน่อ อันนี้ยังไม่มีค่ะ นี่สองอันนี้ยังไม่มี สองอันนี้ยังไม่มี แล้วก็อืม แต่คิดว่าเขาน่าจะมีอยู่ค่ะเพราะเขายังเขียวอยู่เขายังไม่ตายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จะให้ดูนี่อันนี้ก็แยกออกมาอีกหัวนึงค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเขากำลังมีเขียวๆขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะเอ่อ เห็นว่าเขาจะเขียวๆนูนๆขึ้นมา แสดงว่าหน่อเขาเริ่มจะแทงแล้วนี่ค่ะ นี่อีก หัวนึงค่ะหน่อนึงค่ะ ดีใจมากๆเลย จะได้ปลูกไปกินเองแล้วหลายๆอย่างนะคะ เอาไว้ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆไว้ค่ะ ตอนนี้สวนยังไม่มี เดี๋ยวมีสวนเมื่อไรก็ ค่อยว่ากันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ดูผักที่ ปลูกไว้นะคะ ที่ได้มาใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็ จะให้ดูผักที่เหลือแค่นี้ละค่ะ เพราะ อากาศไม่ดีเอาลงปลูกข้างนอกไม่ได้ค่ะ ที่มีก็ตำลึงงามมาก เพราะเขา ไม่มีปัญหาเพราะเขาอยู่ในบ้านค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกต้นใหม่ที่ปลูกไว้นะคะ ที่เขาขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี้หนึ่งต้น ที่เพาะเขาไว้นานแล้วค่ะ แล้วเขาเริ่มโตมาแล้วค่ะ ก็เลยแยก ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตามใจเรา Channel ก็มาแนะนำเนี่ยค่ะ มาเสนอมะกรูด เออ ไม่ใช่ โอ้ย พูดผิดตลอดเลย ชะอมค่ะ ชะอมที่สั่งมา เห็นไหมล่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเมืองไทย เพราะว่าโควิด ก็ยังมี พี่น้องคนไทยค่ะเอามาขายให้นะคะ โชคดี ตามใจเรา Channel ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ